เก็บ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามาเบิ่งพ่อบ้านเนาะ นี่ก็เป็นงานของพ่อบ้านอีกอย่างหนึงเนาะค่ะ
ธุรกิจมืดครับพี่น้อง
พามาเบิ่งธุรกิจมืดเนาะจ้ะทุกคน
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บถ่านเนาะหลังจากที่เผาไปได้สองสามมื้อเราก็ปิดเตาไว้มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดเตานำกันครับพี่ มามาเบิ่งนำกันพี่น้องมาเปิดเตานำกัน
เผาไว้จากมือเลยนี่
เผายี่สิบสี่ชั่วโมงใส่เผายี่สิบสี่ชั่วโมง
มันเย็นแล้วมันบ่นี่
เย็นแล้วแล้วก็ปิดเตา
จับได้มันบ่อ๋อ
ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
พ่อบ้านเพิ่นเผาถ่านเนาะจ้ะทุกคน แม่พามาเบิ่ง
อ๋อ
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้ะทุกคน
อ่ะพี่น้อง
นี
เอาไว้ใส่เด้อ
่
พอดีงามเลย
อ๋อเป็นถ่านแล้วจ้ะทุกคนเห็นดิ นี
ไม้จิกครับไม้จิกอันนี้ไม้ในหางหน้านี่แหละ
่ ไม้อยู่ในหนานี่แหละจ้ะทุกคน
อืม มัน
ตัดมา
ตัดแล้วก็เอามาใส่
ตัดแล้วก็เอามาเผาเนาะ เอามาเอ็ดฟืนแด้
อืม
แล้วก็เอ็ดเป็นถ่านแด้ใช้เองเนาะค่ะ มิจะไม่ได้ซื้อเนาะทุกคน จะไม่ได้ซื้อเฮาก็มาเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเอา ถ่านซื้อกระสอบเนาะ
กำลังงามครับพี่น้อง
แม่มีจับนำเด้อทุกคนมันเปื้อน
เนี่ยนี้เราบ่เฮ็ดน้ำพี่น้องเลย
<laughs> เป็นตะกร้องดีกว่าเนาะค่ะทุกคน
เว้าน่ะเป็น
มีถนัด มีถนัด งานเปิ้นงานเปิ้นนี่มีไหวมีไหว มักงานสะอาดเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นเวะของพ่อบ้านเพิ่น
งานสะอาดก็คือ ซักผ้าล้างถ้วยบ่
เออ นี่จ้ะ เอ๊ะเอ๊ะเผื่อจะมากองไว้เลยนะจ๊ะ
ตัวใดมันงามมันก็เอาไว้ถ้าอัดปากมันพี่น้องเพื่อที่สิมัดกระสอบ แล้วยังสิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งกระสอบเดี๋ยวเหลือประมาณจักสองนาทียัง
อ๋อ
ยังยัง ยังพาพี่พาน้องมาเบิ่ง
เออส่งเก็บไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้เบิ่งพ่อบ้านนี่เพื่อ
อืม คือ ถ้าเฮ็ดขายเพิ่นก็สิเอาเปลือกออกเนาะแต่พอบ่ได้เฮ็ดขายพี่น้อง
นี่เพื่อก็
เพราะว่าใช้ได้หมด
แมน
ถ้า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 เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นสิเอาเปลือกออกแล้วเอาแต่เกล็ดมันเนาะแต่พอเพิ่นเอาไว้ใช้นะ
อ๋ออืมอืม
คือใช้ได้หมด
นี่พ่อบ้านเพิ่นเอ็ดเองเนาะจ้ะทุกคนก็ประมาณนี้ เพิ่นก็ละกอกเนาะเขาเอิ้นกอกถ่านนี่เพิ่นก็กอกแบบนี้นะ กอกใส่กระสอบ
ก็ เอาทั้งเปลือกทั้งหยังเนาะ
เพิ่นก็เอ็ดเป็นเด้อจ้ะพ่อบ้านเพิ่นเอ็ดเป็นเนาะเพราะว่าเผาเสื้อเตาอัน อันนี้เขาเอิ้นเตาสำเร็จเนาะพ่อเนาะ
สำเร็จ
เออเตาสำเร็จเด้อจ้ะทุกคน เตาอันนี้ซื้อมาเนาะ เฮาซื้อมาสำเตาสำหรับเผาถ่านบัดนี้เฮา
ราคา
หลักร้อยค่ะมีแพงมีแพงทุกคนราคาหลักร้อยก็ใช้ได้ตลอดเนาะพอ
สองปีนี้แหละครับ
อืมสองปีเลย
ก็ถือว่า คุ้มอยู่
คุ้มอยู่ค่ะ
ปีเมื่อกี้ได้ประมาณสิบกว่ากระสอบนะครับก็แบ่ง
ก็ดีกว่าซื้อถ่านเนาะพอเนาะ เพราะว่าปีนึงเฮาใช้ถ่านกันหลาย วันนี้ถ้าสมมติซื้อถ่านถ่านก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้ แถวบ้านแม่ก็ร้อยเท่าไหร่พอร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็ถือว่าแพงจ้ะ
ร้อยห้าสิบ
กระสอบหนึงก็ใช้แป๊บเดียวจ้ะสำหรับ คือคือคือบ้านแม่กับปิ้งย่างบ่อยๆแบบนี้เนาะ ปิ้งย่างดุๆอันนี้ก็ มันก็อันเปลืองได้จักหน่อยก็เลย ใช้วิธีการ หาไม้เนาะ หาไม้ตามให้หน้านี่แหละจ้ะทุกคน
ไม้ยังกระเผาได้เลยครับ
ไม้เผือกกระเผาได้เด้ อันนี้ก็เป็นไม้อันไม้ที่พ่อบ้านเพิ่นตัดไว้เนาะอันนี้เนาะแม่นบ่พ่อ
เก็บเก็บถ่านแล้วเราก็จะลง
เออเพิ่น
เผาอีก
เพิ่นเอาไว้เผารอบใหม่เนาะอันนี้เพิ่นเอาไว้เผารอบใหม่เด้อทุกคน นี่จ้ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เอาซื้อเลยเลย นี่เพิ่นก็จะเอาอันงามไว้ เอาไว้กองไว้ทางเนาะแด่เพื่อเอาไว้ปิดปะมันเนาะ
เพื่อที่จะมัดกระสอบ
เออเพื่อที่มันจังมัดได้ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่พาเบิ่ง อัน เตานึงนี่นะได้ได้ประมาณจะกระสอบพอ
ประมาณกระสอบ
ฮะ
กระสอบหนึ่ง
อ๋อเตานึงได้กระสอบกระสอบนึงบ่
กระสอบไปปลายครับพี่น้อง
อืม
ยังบุจะคักไปไหน
อืมอันถ้าถ้าเป็นแบบนั้นคือมันไม่มีเมิดมันบ่
อืม
อืม นี่จ้ะทุกคน เบิ่งคือคือเนาะ
น่าจะได้เลย
ได้หลายอยู่น่าจะได้กระสอบกว่าพุ่นแล้วนี่
กระสอบกว่า
อืม เต่านึงก็ได้ประมาณกระสอบกว่าพุ่นละจ้ะทุกคนเพราะเพิ่นก็ไม่ได้อัดเต็มไปเลยเนาะพอเนาะ ไม่ได้อันนั้นเต็มไปเลย เผาไว้ใช้เอง แต่ว่าถ้ามีคนมาถามซื้อก็ขายบ่
ขายครับ
<laughs> ถ้ามีคนมาถามซื้อก็ขายอยู่จ้ะ
แต่ส่วนมากก็บ่ได้พอที่ได้ขายหรอก
แต่แถว แต่แถวบ้านแม่นี่มันเป็นบ้านเนาะเนาะแบบเพื่อกะเผาไว้ใช้เองอะนะไว้เผาเพื่อเผามัน เอาไว้ใช้เองเพราะเพื่อเพราะมัน มันก็เลยไม่ได้อันนั้น
รุ่นใหญ่บ่ไหม ไว้เผาอีก
อืมมันต้นใหญ่มันเจ้าต้องผ่าซะก่อน อืมถ้ารุ่นรุ่นเหยอะนี่มีใหม่เด้อทุกคน อ๋อถ้ารุ่นเหยอะนี่ไม่ไม่มีเมดเนาะมีเป็นฐานเนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่นน้อยซ้ำแขนนี่ คือไม่เป็นฐานเมดเด้อจ้าทุกคน พ่อบ้านเพิ่นก็จะ บรรจุเสือกระสอบ อ่ะเดี๋ยวแล้วจังมาเบิ่งตอนที่ เอ่อตอนมัดกระสอบเนาะพอเนาะ
อืม
ตอนมัดกระสอบเนาะ นี่จ้าทุกคน เต็มกระสอบแล้วเนาะจ้ะ แป๊บเดียว นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้ โอ้เพิ่นก็ละซื้อกระสอบประมาณนี้แล้วเพิ่นก็ละเอาอันเอาเสื้อมาห้อยแม่นบ่
อืม
เพิ่นก็ละเอาเสื้อมาห้อยเนาะจ้ะทุกคนก็ได้ละ
เดี๋ยวไปเอาซื้อก่อน
หนึ่งกระสอบ จ้าพ่อบ้านเพิ่นเอาเสื้อมาแล้วเนาะกับกระดาษหนังสือพิมพ์มาปกแบบนี้จ้ะทุกคน แล้วเพิ่นก็ห้อยเนาะ
เราก็เฮ็ดเองครับพี่น้อง
เพิ่นก็ใส่เข็มเนาะใส่เข็มห้อยห้อยเสื้อ ปิดปะเนาะเพื่อที่ว่าถ่านมันจึงมีเฮเนาะจ้ะทุกคน ก็ประมาณนี้ เบิ่งเพิ่นห้อยเนาะจ้ะทุกคน เบิ่งพ่อบ้านห้อยปิดปะเนาะจ้ะทุกคน ห้อยแบบนี้ละจ้ะห้อยขอบอัน ขอบกระสอบเนาะเห็นดิ ห้อยไปห้อยมา ห้อยไปห้อยมาแบบนี้เลย
ถามว่า ยากบ่ก็บ่ยากถามว่าสบายบ่ก็บ่สบายครับพี่น้อง
เอ็ดไว้เนาะพี่น้องเวลาว่างก็เอ็ดไว้ค่ะเอ็ดไว้ใส่เฮาอยู่
งานย่ำว้างครับ
เฮาอยู่บ้านเนาะแบบนี้เฮาก็ต้อง อันเลอที่ไม่ได้เสียเงินเสียคำเฮาก็เอ็ดไว้แบบนี้นะทุกคน ไว้ใส่เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้นักหนาพี่เหลือ ไม้ก็ไม่ได้ซื้อเนาะเฮาก็หาเอาน้ำมูให้หน้านี่แหละไม้ดอกไม้พี่เหลือมันก็เอ็ดเอ็ดได้เนาะ
หากลงทุนเพื่อเดียวลงทุนซื้อเท่าถัง
เออซื้อทอถังแต่ก่อน แต่ก่อนแห้งไม่ได้ใส่ถังเนาะ เตาแบบดินนะนะ
ปั้นเอา
เออปั้นเอาแต่ก่อนปั้นเอาเดี๋ยวนี้มามี เตาแบบดิน นี่จ้าทุกคนอัน พอบ้านเพิ่นก็เอ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะเห็นดิ
แล้ว
อ่าแล้วเพิ่นก็
ได้กระสอบหนึ่ง
ได้แล้วกระสอบหนึงเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ละเอาอันเอาไปไว้เนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้อันล่าพี่ล่าน้องซะก่อน
บ่
อืม
เอาล่ะพี่แล้วน้องสำนี้แล้วเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นก็ระแบะไปไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยว ก็ได้กระสอบหนึงพอดีเนาะเพิ่นก็เอาไว้ในโฮมเนาะจ้ะ เอาไปไว้ในโฮม